ศิลปินแห่งชาติหลายๆคน ที่เป็นดังในระดับโลกนะครับ
แสงมันวับวับ
ทั้งหมดก็จะเป็นวิวล้วนเหมือนกัน ถ้าจะมีก็คงเป็นเรื่องของที่เราวางแผนไว้หรือว่าการสร้างงานที่เราเตรียมงานกันไว้นะครับว่าเราจะทำอะไรในส่วนไหนส่วนไหนที่เราวางแผนกันไว้ แล้วก็เตรียมงานกันมานานนะครับแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนี้ก็เป็นบุคคลที่รู้ศิลปินเชียงรายรู้จักกันดีมักคุ้นกันดีแล้วก็รู้จักกันมานานนะครับพอมีความคุ้นเคยกันก็รู้สึกว่าสนิทใจกันเตรียมงานกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับ จะสู้งานใหญ่ได้สบายๆแต่พอ รู้ว่าท่านจะไม่อยู่ใน อีกไม่เท่าไหร่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะท่านใหม่มาเนี่ย จะเป็นยังไงนะ การทำงานจะคล่องตัวไหม คือเป็นความกังวลนะครับ ท่านใหม่อาจจะดีก็ได้ ตอนนี้ยังไม่มานะครับตอนนี้ยังไม่มาเราก็มีความกังวลไว้เท่านั้นเองครับ
ของอาจารย์นี้มีความกังวลเช่นเดียวกับอาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่า
ธรรมดาครับผมนายกสมาคมโขนศิลปะก็เป็นตัวแทนของพี่น้องศิลปินเชียงรายก็เกิดความกังวลเช่นกันครับว่าแล้วเราจะขับเคลื่อนเดินทางกันยังไงแต่ก็รอครับเท่านั้นรอไม่ได้มีอะไรที่แบบ เป็นกังวลมากไปกว่านี้นะครับรอการทำงานของทางภาครัฐครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอาจารย์นะครับเพราะว่า ธรรมดาครับคน มีความตั้งใจที่อยากจะให้ผลงานออกมาดีๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจจริงๆครับว่าจะออกมาในรูปแบบใดแต่ว่าเราก็มีความอดทนรอเท่านั้นเองครับ
เป็นข่าวออกไปมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรติดต่อมาบ้างหรือเปล่า
ก็ส่วนใหญ่ที่โทรมาสอบถาม ก็จะเป็นหน่วยงานของภาครัฐที่จะ ดำเนินการให้กระชับขึ้นเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เพื่อนฝูงใน เครือข่ายศิลปินด้วยกันก็ทักทายมาว่าเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นความกังวลที่ทุกคนเป็นห่วงครับในกิจกรรมระดับโลกแบบนี้ครับ งานเบียนนาเล่บางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจนะครับคำว่าเบียนนาเล่เนี่ยมันเป็นภาษาอิตาลีนะครับที่เขาใช้ในงานศิลปะระดับโลกเป็นเทศกาลหนึ่งของเป็นงานเทศกาลศิลปะอันหนึ่งระดับโลกนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราได้ ลิขสิทธิ์ที่มาจัดที่เมืองไทยและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับครั้งแรกจัดที่จังหวัดกระบี่ครั้งที่2จัดที่โคราชและเชียงรายเราจัดเป็นครั้งที่3นะครับ ก็จะเป็นการรวมศิลปินระดับโลกที่จะมาอยู่ในสถานที่นั้นๆโดยมีภัณฑารักษ์นะฮะที่เราคัดสรรคัดเลือกซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยแหละครับ มีการคัดสรรพี่น้องศิลปินต่างชาติเข้ามานำผลงานมาจัดแสดงที่พื้นที่จังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ก็ วาง ทั่วจังหวัดเชียงรายทั้ง 18 อำเภอ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยทางภัณฑารักษ์เนี่ยก็วางตัวไว้แล้วว่าอันไหนศิลปินท่านไหนจะอยู่ที่อำเภออะไรอยู่จุดไหนของ ในเชียงรายนี้นะครับเพราะฉะนั้น งานนี้เชียงรายเรายังไม่เคยจัดครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก บางคน จะได้รู้ว่างานศิลปะมีประโยชน์มี คุณค่ายังไงบ้างก็ครั้งนี้แหละครับเพราะว่ามันจะบูรณาการไปหลายๆด้านเช่นการท่องเที่ยวนะครับเศรษฐกิจที่จะนำเงินเข้ามาในจังหวัดเชียงรายนะครับการโรงแรมร้านอาหารทุกอย่างชาวบ้านนี้อาจจะได้การ เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เศรษฐกิจมันจะเฟื่องฟูเงินเข้ามาในจังหวัดมากมายอันนี้ใครก็ปรารถนาครับทุกจังหวัดก็ปรารถนาที่จะให้ไปจัดของจังหวัดของตนเองนะครับ
คือผมจะเอาประกอบเรื่องหลายอย่างเข้าไป เพื่อที่จะ เข้าที่จะไปทาง รัสเซียเข้ามาปุ๊บเยอรมันก็บอกให้ชอบผม พอ จีนเข้ามายิ่งนัก